ใหญ่กว่าหน้าฉันก็ล่มอันนี้แล้วโอเค
อือหือ
ฟันกรุบกรับกรุบกรับอยู่ข้างในใช่ไหมพี่
โอเค ผัดไทย
นึกว่าเคี้ยวกระเบื้อง
เฮ้ย
มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
นะคะ
กับอยุธยาอีซูซุเซลนะคะ
กับ สาขาเสนานะคะ
ใช
ทุก่เที่ยงตรงนะคะกับกิจกรรมบิ๊กเดลนะคะ การไลฟ์สดแบบนี้ทุกๆเที่ยงนะคะ
ใช
ก็พบกับอาร์มแล้วก็เซลไลนะคะ
่ ใช่ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไหนเดี๋ยวคอยติดตามกันเนาะ
เดี๋ยวให้ลูกค้า
เราจะเดินทางโดยรถ
โอ้โห มีรถ มารับแล้ว
Isuzu Mu X
เดี๋ยวเราขออนุญาตขึ้นก่อนแล้วกันเนาะ รถเรานะคะสะดวกสบายอยู่แล้วเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะคะ วันนี้เราจะอัดกันไปทั้งหมด สิบแปด คน โอ้ยไม่ใช่
ที่เราขับอยู่ตอนนี้นะครับจะเป็นตัว
โอเค
Ultimate
อันติเมสอันนี้คือตัวท็อปสุด
นะใช่ก็คือตัวท็อปสุดนะครับของ
โอเค
Mu X ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของเรานะครับตัวนี้
โอ้ยหน้าจอหรูหรามากเลยอ่ะ พี่อาร์มจะบอกว่าใช่จอเก้านิ้วไหม
ใช่ ใช่ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับจะเป็นหน้าจอ
ค่ะ
เก้า นิ้ว สามารถเชื่อมต่อระบบ Android Auto นะครับ
โอ้โห
หรือจะเป็นตัว
พี่อาร์ม
Apple CarPlay ก็ได้
อ๋อสำหรับลูกค้าที่ใช้ iPhone พูดง่ายๆสำหรับลูกค้าที่ใช้พวกอ่า
ถูกต้องใช่ครับ
Android อันนี้คือใช้ได้เลยนะคะ
ครับใช่ ใช้ได้ครับ สามารถเชื่อมต่อได้นะครับ
อุ้ยพี่ตั้มแอร์ฟังฝั่งตั้มหนาวเกินไปพี่อาร์มปรับหน่อยได้ไหมอ่ะ
ครับ
สุดเอ้ยพี่อาร์มจะบอกว่าด้านหน้าทางนี้นะคะ ลูกค้าเป็นระบบแอร์อัตโนมัตินะคะ
อ่า
สามารถปรับความเย็นได้สองระดับ
แบ่งเป็นโซนสองฝั่งได้นะครับ
อ่าใช่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับอาจจะร้อนหรือว่าพี่อาร์มอาจจะหนาวสามารถปรับอุณหภูมิได้เลยนะคะ ตรงนี้แล้วรถของเรานะคะมาแบบนี้มาไม่ธรรมดาอยู่แล้ว เรามีตัวนำทางอ่าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเซลอะไร นิยามของคำนิยามของ MU-X เขาว่าด้วยอะไรเปิดตัวมา เงียบ เขาบอกว่านิยามของ MU-X นะคะ ลูกค้าเขาเปิดตัวด้วยคำนิยาม
คุณคุณโรสคุณไม่นัดหมายดิฉันเลยอะค่ะ
อ่า นิยามของ พี่อาร์มก็ถามเนี่ย นิยามของเขาเนี่ยค่ะเขาบอกบอกว่าเหนือทุกความเชื่อเหนือทุกความสำเร็จ
อืม
อ๋อ
นะคะ อย่างที่พี่อาร์มบอกก็คือมองภายนอกเนี่ยคือสุดยอดอยู่แล้ว แต่ระบบการทำงานข้างในของเราเนี่ยมันมาเหนือความคาดหมายจริงๆสำหรับลูกค้าที่กำลังสนใจรถ MU-X หรือว่ารถครอบครัวอยู่ในขณะนี้
ดาวเท่าไหร่ครับ MU-X ตอนนี้
อย่างคันนี้คันที่เราขับมาเนี่ยเป็นเครื่อง สามพัน
ครับ
นะคะ
ก็ตัวนี้นะครับ ดาวเริ่มต้นนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของราคาราคารถเนี่ยอยู่ที่
ค่ะ
สี่หมื่นเก้าพัน บาทแค่นั้น
สี่หมื่นเก้าพันเดี๋ยว
ใช่ เอาแค่นั้นพอ
คือตรงนี้นะคะ ลูกค้าจะสามารถรับเป็นประกันชั้นหนึ่งไปด้วย
ครับ
ค่าจดทะเบียนแถมไหม
แถมครับ
ฟิล์มล่ะร้อนอย่างนี้
จัดไปสิครับ
โอเค
อ๋อ
แต่ร้านคันที่เราขับมาตัวนี้นะคะ เป็นตัว Ultimate อย่างที่อาร์มบอกคือความเหนือของเขาเนี่ยก็คือตัวด้านกระจกตัวนี้จะเป็นตัวกรองแสง
อืม
เนี่ยนะคะ ซึ่งตัวกรองแสงนี่ทำอยู่แล้วขับรถไปคือเราไม่ต้องไม่ต้องกลัวดำอยู่แล้วอะ
ครับ
แล้วเบาะตรงนี้นะคะอ่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นเบาะที่ปรับอุณหภูมิ
ครับ
อ่าครูแม็ก
ใช่เขาเรียกว่าแบกเบาะ Coolmax คือสามารถปรับไม่ให้มันร้อนอ่ะเอาง่ายๆ
ใช่
บางทีเนี่ยขึ้นรถมาโอ้โหรถตากแดดเป็นวันๆถูกไหมคะลูกค้านั่งปุ๊บโอ้โห
ใช่ ตูดดำไปเลย
ก้นก้นลูกก้น เบาลูกเบาลูก ตอนนี้เราถึงเป้าหมายแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ที่นี่บ้านแพนนะคะ ลูกค้า ที่นี่บ้านแพนโหบรรยากาศแบบน่ารักมากอ่ะ
ใช่ อืมสวยสวยจังเลย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราก็
เจ้าของร้าน
ขอบคุณ MU-X คันนี้ที่เรา
ใช่นำพาเรา
ส่งเราถึงสวัสดิภาพ
มาถึงที่
ทุกอย่างนิ่มนวลนะคะ คันนี้ใช้เงินออกรถเพียง สี่หมื่นเก้าพัน
สี่หมื่นเก้าพันบาทใช่ค่ะ
โอเคค่ะไปค่ะลูกค้า เดี๋ยววันนี้นะคะ อามจะพาลูกค้าไปเที่ยวที่นี่บ้านแพนสถานที่ที่เช็คอินที่ดีที่สุด แล้วก็ที่เยอะที่สุดตอนนี้ พอเข้ามาปุ๊บนะคะ
ใช่
ลูกค้าจะมีนี่ที่ล้างมือ
Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt.
อันนี้คืออะไรคะอันนี้คืออะไร
ลูกค้าค่ะ คืออามจะบอกว่าอามรู้แล้วว่าทำไมที่นี่ถึงเป็นที่ที่เช็คอินที่เยอะที่สุดตอนนี้
ใหญ่ ใหญ่กว่าหน้าฉันก็ล่มอันนี้แล้วค่ะ
โอเค ทุกอย่างมันโอเคมากเลยอ่ะอามจะบอกว่าคือ Amazing มาก
วิวดีค่ะวิวดี
นี่คือนา นี่คือคันนาและอยู่กลางทุ่งนะคะ ลูกค้า
เหมาะเหมาะกับการถ่ายรูปมากเลยนะคะ
ใช่
อ่าเหมาะกับการถ่ายรูปมาก
นาไปค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ่าน้อง
ระวังน้องตก
<laughs>
สำหรับลูกค้าที่มีเด็กเล็กๆมาก็ระวังนิดนึงแล้วกันเนาะ อย่างที่บอกก็คือทุกอย่างคือมันคือคันนา ถ้าตกลงไปก็อาจจะเจ็บได้นะคะ ทุกอ่าโอเคไป คือจะบอกว่าขวามือไรรู้ไหมว่าทำไมน้ำเป็นสีแบบนี้
อ้าวทำไมอะคะ
เฮ้ยเขามีปุ๋ยพี่อามพี่อามรู้มาว่าเป็นปุ๋ย
จริงมา
เออใส่ลงไปแล้ว
อ๋อ
น้ำมันจะแบบอย่างเงี้ย
เหมือนแบบเป็นสระอะไรอย่างนี้เลย
ทุกอย่างรู้ไหมนี่สารรูปหัวใจนะ
อ๋ออ่านี่เลย
โอเค อ่ะถือดิ ขอนั่งขอนั่งได้ปะจะหักไหมอ่ะครั้งแรก
แหม
<laughs>
คุณลินลินบอกสวยมากเลยค่ะ
เซลเหรอคะ อะไรชื่อนั่ง
อืม
นั่งได้ปะ
ถ้าสองคนโซ่เขาจะขาดไหมคะ
อุ้ยไร มันจะหักปะ
โซ่เขาจะหักนะคะ
To my words, gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me.
ถ้าเกิด ว่าเคยมาที่ศูนย์อีซูซุของเราเนี่ยอีซูซุเสนาจริงๆก็วิ่งมาเหมือน
มันเป็นเส้นทางผ่านผักไห่
เหมือนวิ่งมาหลังศูนย์เองนะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ อย่างที่พี่อาร์มบอกก็คือตรงด้านขวามือด้านหลังตรงนี้จะคือวัดกลางคลองวัฒนาราม
ใช่ อ๋อวัดที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้ใช่ไหม่
นะคะ ใช ค่ะ วัดค่อนข้างที่จะใหญ่แหละ เพราะว่าวัดเนี่ยทางร้านเนี่ยอยู่เยื้องๆกับวัดนิดเดียวเองนะคะ เส้นทางอย่างที่พี่บอกก็คือเส้นทางเป็นเป็นเส้นทางลัดมุ่งหน้าไปอำเภอผักไห่นะคะ
อืม ครับ อืม
อันนี้จะมีลูกค้านะคะ มาเที่ยวมาทานอาหารเคยมาบ่อยไหมคะพี่ เพิ่งมาเป็นไงประทับใจไหม
อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ที่ไหนกัน อยู่อยุธยา โอ้พี่ลูกค้าค่ะนี่ลูกค้าจากอยุธยายังมาเลยที่นี่บ้านแพน
ครับ
คนเสนาไม่มาไม่ได้แล้วนะ หรือว่าลูกค้าที่อยากจะมาจากต่างจังหวัดนะคะมาง่ายไหมคะพี่
อืม ครับ
อืมเนี่ยปักหมุดคือมาถึงเลยใช่ไหมคะ มาง่ายบอกแล้ว เช็คอินก็คือขึ้นพุบพับเลย
ครับ
โอเคค่ะ ขอให้เที่ยวให้สนุกนะคะ
ครับ
สำหรับลูกค้าที่เข้ามาเนี่ยคือไวมากใช้สแกน คิว อาร์ code อ่าสแกนปุ๊บรายการอาหารจะเด้งเลยใช่ไหมคะมันจะไปเด้งในระบบของหนู
อ่าเดี๋ยวลองให้ให้พี่ไลลองทำให้ดูนะสแกนปึ้งขึ้นมาแล้วนะครับยังไงต่ออ๋อเหมือนเป็นเมนูออนไลน์ใช่ไหม
อ่า
เฮ้ยเท่อะคือจริงๆที่นี่ก็จบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นกาแฟนะครับหรือว่าจะเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมอาหารข้าวหวานครบเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้จะไปที่ไหนใกล้ๆบ้านเรานะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ พี่มัดใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เอาไมค์ให้ สวัสดีค่ะอันนี้คือ เจ้าของร้าน
เจ้าของร้านตัวจริงคือคุณแม่ แต่ว่าคุณแม่เขาเขาทำให้ให้เราช่วยดูแลช่วยบริหาร
อ่าคุณแม่ อื
ใช่พี่พี่จะจัดการดูแลทุกอย่างที่นี่
มก็คือ ธุรกิจครอบครัวครอบครัว
เปิดมานานยังครับที่นี่เปิดมานานหรือยัง
ใช่ค่ะ เปิดเมื่อวัน เพิ่งครบหนึ่งหนึ่งขวบค่ะหนึ่งปี
หนึ่งปีเหรอ
งั้นพี่มัดขาไหนๆก็มาแล้วหนูขอทราบนิดนึงนะคะพี่คือเมื่อก่อนเนี้ยอามก็เป็นคนเสนานะที่ตรงเนี้ยเป็นที่นา
ใช่ค่ะ
ทั้งผืนเลย
ใช่
นะคะตรงนี้ก็คือ ตรงนี้ก็เพิ่งเพิ่งจะเกิดขึ้นไม่นาน
ด้วยความที่เราชอบ
ครับ
อ่าพี่มัดชอบ
คาเฟ่ที่แต่ก่อนอ่ะก่อนที่จะมีครอบครัวก่อนที่จะแต่งงานกับคนนี้ใช่ไหมลูกลูกชายเจ้าของร้านเนี่ยก็คือ
ค่ะ ค่ะ อ่า อ๋อค่ะ
สายคาเฟ่อยู่แล้วพี่กับ
แรงบันดาลใจง่ายๆเลยจากเป็นคนที่ชอบคาเฟ่
ใช่ค่ะ
ครับ
นะคะมีที่นา มีทำไมเราไม่ทำล่ะ แค่นี้เอง
อืม
จนทำให้ทุกวันนี้เสนาเป็นสวรรค์ของเสนาคาเฟ่ก็คือที่นี่บ้านแพน
ใช
นะคะ
่
ใช่ค่ะ
อย่างที่บอกก็คือสุดยอดมากค่ะลูกค้าเป็นที่ที่เช็คอินเราบอกเลยว่าระดับต้นต้นต้นเลยร้านเปิดยังไงอะคะพี่มาร์ทร้านเปิด
ก็คือที่ร้านจะแบ่งเป็นสองส่วนใช่ไหมคะก็คือคาเฟ่อะจะเปิดเก้าโมงครึ่งถึงสองทุ่มครึ่ง
ค่ะ เก้าโมงครึ่ง ทุกวัน
ครับ
ใช่ค่ะ
เก้าโมงครึ่ง
ส่วนของร้านอาหารก็คือเปิดครัวเปิดสิบอ่าสิบโมงครึ่ง
ค่ะ
ครับ
วันธรรมดาครัวปิดสามทุ่มครึ่งเสาร์อาทิตย์ศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดปิดสี่ทุ่ม
แล้วแล้วคือห้องจัดเลี้ยงมีนักร้องดนตรีสดเนี่ยมีทุกยังไงคะพี่อาจ
ก็คืออ่า
มีทุกวันไหม
ดนตรีสดวันธรรมดาจะมีหนึ่งวงค่ะมีหนึ่งรอบทุ่มหนึ่งถึงสามทุ่ม
อื
ถ้าศุกร์เสาร์อาทิตย์วันหยุดจะมีสองวง
ม อ่ะฝากร้านฝากเพจฝากเบอร์หน่อยค่ะพี่มัดขาอ่ะ
ช่องทางการติดต่อติดต่อได้ทาง
ช่องทางการติดต่อยัง
ก็คือ
ไหนบ้าง
ไง
ก็คือ
สำหรับลูกค้าที่แบบอยากจะจัดเลี้ยง
ติดต่อ สสำหรับลูกค้าที่ที่อยากจะเลี้ยงนะคะแนะนำให้ให้โทรดีกว่าเบอร์
โทรเลย
อืม
โทรแจ้งหน้าเพจแล้ว
อ่าจ้ะ
และก็อีกช่องทางนึงก็คือทักแชท
ทักแชท
ทักแชททักแชทเพจร้าน
จะมีแอดมินตอบตลอด
พี่เป็นแอดมินเองทักมา
อ่า โอเค
เป็นแอด
ชื่อเพจ
นะคะ
มินเองด้วยใช่ไหม
ชื่อเพจชื่อว่า
ชื่อเพจอะไรพี่มัด
ชื่อเพจเสนาคาเฟ่ที่นี่บ้านแพน
สีนาคาเฟ่ ที่นี่บ้านแพน
ค่ะ
มีด้านล่างโอเค
อ๋อมีด้านล่างแล้วนะครับ
นี่เราทำไว้รอให้สำหรับลูกค้าแล้วนะคะ
แล้ววันนี้มีมีมีอะไรทานบ้างครับเนี่ยครับ
อ่ะพี่มัดมา เมนูแนะนำเราเลยดีกว่า
อันนี้ เอาเริ่มที่เมนูแรกนะคะ
ค่ะ
ผัด
อยากชิมมากอ่ะ
ผัดไทยกุ้งสดค่ะผัดไทยกุ้งสดค่ะ
ผัดไทยกุ้งสด พี่มัดขา
ที่ที่ร้านจานด่วนอ่ะจะเสิร์ฟใส่เป็นกระด้งนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขอแนะนำ
ลองก่อนเลย
อ่านี่อ่าพี่เต้ย
เอาเอาเอาลองกันเลยใช่ไหม
อ่าอย่างแรกนะครับ
ค่ะ
อันนี้เป็น
พี่มัดคะ
ผัดไทยกุ้งสด
เป็น ผัดไทยกุ้งสดใช่ไหมครับ
พี่ลูกค้าเราไม่ได้ใส่จานนะ
ใส่กระด้งค่ะ
อ่า เห็นไหมว่าเราไม่ได้ใส่จานใส่กระด้งน่ารักมากลูกค้า
จะเป็นกระด้งค่ะ
เดี๋ยวขอชิมก่อนนะคะ
คือทุกอย่างคือแบบว่าช่วยลดโลกร้อน เรามาที่นี่บ้านทุ่งเออ
คือแบบ ออกกล้องก็จะสุภาพนิดหนึ่งนะคะทำจะเละ
อ่าโอเค
อ่าแต่ถ้าเกิดเรื่องจริงก็จะไม่ใช่แบบนี้
อันนี้คือ signature เลยใช่ไหมคะพี่มาร์ท
ตามตามกุ้งถังเลยลูก
อ่า
กุ้งถัง ตามกุ้งถังในครัวให้หน่อย
อ่า เดี๋ยววันนี้พี่มาร์ทเขาจะมีเมนูแนะนำไปที่เราได้ชิมเป็นที่แรก
อันนี้ยังยังไม่ได้เสิร์ฟให้ให้ใครเลยนะคะลูกค้าก็ยัง
อ่า โอ้โหลูกค้าค่ะ
อีซูซูอีซูซูเป็นเจ้าแรกที่จะได้ชิม
จะบอกว่าเรา
อืม
เราเราแบบดีใจมากเนาะ
อร่อยเหรอ
อร่อยอร่อยเส้นนุ่มมากเลยอ่ะ
ใช่ไหม
ใช่ครับ ไม่แห้งไม่เหนียวจนเกินไปใช่
เดี๋ยวขอชิมต่อเรื่อยๆนะคะ ขอชิมต่อ
อันนี้อัน
อ่าอันนี้
อัน
นี้เมี่ยง
คือ
นี้คือ
เมี่ยงหมูกรอบค่ะเมี่ยงหมูกรอบ
อันนี้คืออะไรนะคะ
อืม
อันนี้เมี่ยงหมูกรอบค่ะ
เมนูอะไรนะคะพี่เมี่ยงหมู
เมี่ยงหมูกรอบ
เมี่ยงหมูกรอบนะ
กรอบ
Listen to my words, gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, yeah, you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt, she asking to crash with me, smash with me, she savage, she wants cash money and she knows that I live lavishly. Uh, I wanna live.
ของเรา
มีเสียงกรอบไหม
อือหือ
อือหื
ฟัน
อ
อืมกรุบกรับกรุบกรับอยู่ข้างในใช่ไหมพี่
โอเค ผัดไทยกุ้งสด
นึกว่าเคี้ยวกระเบื้อง
เฮ้ย
กรอบมากไงกรอบมากเออจริง
กรอบขนาดนั้นเลย
อ้าว
กรอบ
แต่แต่ต้องบอกก่อน
อ่ะ
เลย
ว่าที่ร้านน่ะกับข้าวค่อนข้างรสจัด
ค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่ทานจัดต้องคอมเมนต์กับเด็กตามใช่
ต้องคอมเมนต์เลย
อืม
ค่ะ
คือก็ทำได้ทุกแนวพูด
อืม
ได้ค่ะจะจะแบบ
ง่ายๆทำได้ทุกแนวแจ้งมาได้อยากได้แบบไหน
ใช่ เอาเอา
เลยอันนี้
อัน
กุ้ง
คือ
นี้กุ้งแช่
อ่
กุ้งแช่น้ำปล
น้ำปลา
า
า โอ้โห กุ้งแบบว่ายนี่มาก
ซีฟู้ดอันนี้น้ำจิ้มกุ้งซีฟู้ดต้องใส่เยอะๆ
อ่ะพี่เต้ยหน่อย
ซีฟู้ดเยอะๆเลยใช่ไหมครับพี่
อือหือ
ซีฟู้ดที่ร้าน แซ่บ
แซ่
อือหื
แซ่บค่ะแซ่
บเด็ด
อ
บ
ด้านทางนี้
<laughs> ทีเด็ดค่ะ
หนูสะดุดตาเนี่ย คืออันนี้
นี่ครับ
อันนี้ห่อหมกทะเลมะพร้าวอ่อนเมนูแนะนำของที่ร้าน
อ้าว นี่แหละค่ะ ลูกค้าค่ะ signature ของทางร้าน
พี่อาร์มลองชิมมั่งไหม
และ
พี่นะขออนุญาต
อืม
ลูกค้ามาก็ต้องสั่งทุกโต๊ะค่ะ
ลูกค้า อ่า
มาแล้วน้ำ
โอเค นี่คือ signature ของทางร้านนะคะห่อหมกมะพร้าวอ่อน
ใช่ค่ะ
มาตักเลยนะคะ ลูกค้าจะบอกว่าเนื้อกะทิข้นๆ
เฟิร์นถ่ายเดี๋ยวให้เฟิร์นถ่าย
ไอ
นิ่มๆ ด้านบนตรงนี้นะคะ ลูกค้าอามขออนุญาตตักโอ้โห
มอนมอน
มันล้น
มอนให้พี่กุ้ง
มันแน่นมากอะ
มาก
ทำ
ครับใช่ไหม
เต็มคำมากอะตั้ม
โกโก้ โกโก้วิปป๊อปคาราเมลมาแก้วหนึ่ง
โอเค นี่ มาค่ะลูกค้า อันนี้คือมะพร้าว
อย่าเพิ่งกินนะเออเออเออ
มะพร้าวอ่อนแบบว่า
อ่อนจริงๆนะคะมะพร้าวนี้
กินแล้วนะ โอเคนะคะ ลูกค้า ขออนุญาตทานนะคะ อือหือ พี่มาร์ท
ละลายในปาก
เป็นไงบ้างคะ
ใช่ไหม
กะทิทั้งลูก
จะไม่ละลายในมือ
กะทิทั้งลูกเลยใช่ไหม
เอ็มเอ็นปะ
ใช่
เหมือนสโลแกนกัน ไม่ใช่ใช่ไหม
จะบอกว่ากะทิเนี่ย กะทิแท้ๆ
อืม
ใช่ไหมคะพี่มัดแทบจะ
ก็เมื่อกี้ผมไปในครัวเห็นเขาคูดอยู่
พูดเป็นเล่นไป
เอาจริง
ไม่ใช่กะทิกล่อง
พูดพูดอยู่
ๆที่
เลย
ในครัวนะ
แรกนึกว่าเออที่แรกนึกว่าแม่เบียร์
อืม
แม่เบียร์
อ๋อ นี่เกลือ
อ่าโอเค
จริง
เมนูสุดท้าย โอ้โห ไฟกระโหมงโฉงเฉงมาก
อันนี้ ทับทิมนึ่งมะนาวค่ะ
อ่า
อ๋อ โอเคค่ะ
ซีซาสแซ่บค่ะ
อ่ะตามตามคุณ
มา
อ่ะ
ตั้มจัด
คุณตั้ม
จัดนะ
ก็อย่างที่บอกว่า
จัด
คุณตั้มต้องลองแล้ว
อาหารที่ร้านเน้นแซ่บนะคะ
มาที่
นี่เลยนี่นี่นี่ signature เลยคุณตั้มนี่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 อ้าวมะนาว
อ่าเด็ดเลย
เราต้องนี่เลย
อ่า
ขอเนื้อเน้นๆนะครับเพราะว่าเห็นว่า
อันจะบอกว่าทุกครั้งที่เราไปไลฟ์สดในการอ่ากับกิจกรรม Big Deal เนี่ย เราชอบทำเกี่ยวกับ
ชอบมากค่ะเพราะว่าเราได้
เอาเล็กๆ
อาหาร
ทานใช่
เอาให้มันให้
ใช่
จริงๆนี่ปลา
นะคะ
ปลาสดไม่สดดูที่ตาในตาใสแหนง
อืมใส่ใส่มาก
จริง
ใส่เปลือก
เข้าไปอย่างนี้เลยนะ
ใช่ โอเค อืมอืมลวกปากไฟหน้าไม่
อืม
เออ
เป่าเลย
ไม่ร้อน
ฮะ ปลาเป็นไงมีคาวเคิลไหม
เด็ด อร่อย ไม่มี
สุดยอด
สดเลย เด็ดให้ได้
โอเค
เนื้อเด้งไหมคะเนื้อเด้ง
อ่าเดี๋ยวเรารอเมนูของพี่มัดนะ
เด้งเด้งเด้ง
พี่มัดค่ะ
นี่อ่ะน้ำ
และอันนี้
อ่า
อ่
น้
พี่มัด
าอันนี้คือ
อันนี้ชานมค่ะชานมเย็น
พี่มัด มีใส่อะไรอ่ะ เส้นเส้นข้างบน
ก็เราอยุธยาใช่ไหมคะ
ำอ๋อ
ใช่ คน
คนอยุธยา
อยุธยามาไม่กินสายไหม
จะไม่มีสายไหมมันเป็นไปไม่ได้
มาไม่ถึง
พี่อาร์มชอบมากแนวนี้ผมไม่บอกว่า
ใช่ค่ะ สายไหมคะ
สายไหม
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 สายค่ะ
สายไหมค่ะ
เฮ้ยแต่
คน
อาจจะบอ
ดูแก้วรูปลักษณ์
อยุธยาไม่มี
กว่า
ผลิตภัณฑ์เขา
สายไหมไม่
อืม
ดูเท่นะ
ได้ค่ะกาแฟ
เออทีละแก้วทีละแก้ว
นี่ signature
Coffee Orange ค่ะกาแฟส้มซ่า
เอา
โอ้
ส้มซ่า
ย จะเด็ดเหมือนเจ้าของร้านหรือเปล่าอ่า
ส้มส้มเหมือนเจ้าของร้านไหมฮะ
ซ่าค่ะซ่า
ทราบไปเลย โอเค
แต่ว่ากาแฟที่ร้านต้องบอกว่าของเราใช้เป็นกาแฟ ออร์แกนิกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ลูกค้าค่ะ เราจะบอกลูกค้าว่าที่พี่มัดบอกว่าเราเป็นเจ้าแรกที่ได้ชิมเมนูนี้
เจ้าแรก
โอ
โอ้โห
้ เอาเอาเอาราคาก่อนดีกว่าราคา
เอาละคะพี่มัด
นี่ราคาเท่าไหร่
คิด
อัน
ครับพี่
หรือยังเอ่ย
นี้อันนี้อันนี้เมนูนี้สามร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะบอก
พี่มาพี่มัด
อ่ะวิธีทานทาน
วิธี เดี๋ยว
ให้พี่
อ่ะเดี๋ยว
ก่อนนะคะ
ให้พี่มัด
ให้พี่เต้ย
เดี๋ยวเราต้องแบบว่าเอาพวกนี้ก่อน
เชิญเชิญ อ๋อต้องเอากระดาษใช่ไหมครับพี่
อ่า
เพราะเราจะเทลง
อ
อ๋อ คือเราต้องเทเหรอ
๋อ
วิธีเสิร์ฟนะ
เหมือนเหมือนในนี่ป่ะพวกกุ้งขังอะไรป่ะพี่แนวแนวเดียวกันเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
แต่จะบอกว่ามันไม่ได้มาเป็นถัง
ใช่เหมือนกัน
คุณดูสิมันมาเป็นอะไร
มาเป็นหม้อค่ะ
แนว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 นั้นไงเทเท่
ใช
อันนี้คือหม้อ
ใส่
แต่จะบอกว่ารสชาติเนี่ยคือแบบโอ้โหสำหรับลูกค้าที่ทานรสจัดอำ
ดินค่ะ
จัดนะคะ
แนะนำเลยนะคะเมนูนี้
จัดจัดจัด
จัดจริงๆเลยอ่ะ
รสรสจัด
ดูแล้วคือแบบ
สำหรับคือเอา
นี่ดูครับพิธี
อ่ะ
ง่ายๆทำไมเราถึงใส่ใส่หม้อ
อ่ะใส่หม้อ
ลูกค้าตอนนี้เราต้องยอมรับว่าลูกค้ามาเพื่อถ่ายรูปนะ
อ่าใช่ค่ะ
ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นที่บอกว่าถ้าเสิร์ฟถังมันธรรมดา
อืม ถ่ายหรือยังคะ อ่าปินถ่ายก่อน
คือบางทีบางคนมาอ่ะอยากถ่ายใช่ไหมคะ
ร้อนไหมคะน่ะอันนั้นร้อนไหมยกได้ไหม
ได้ค่ะ
ได้ได้ครับอ่า
ก่อนจะทานนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าต้องสาดค่ะ
อ่าจับกระดาษนิดนึงจับกระดาษนิดนึง
ศาสตร์ศาสตร์ครับ
สาดลง
สาดลงเลย
รู้
โอ้โห
นี่ค่ะ
ลูกค้า แน่น โอ้ยยังไม่หมด
อุ๊ยมันมันแน่นมากครับข้างในหม้อ
พี่มัด
โอ้
พี่มัดยังไม่หมดอีก ยัง ยัง ยัง
กลัว
นี่แหละ
พี่มัด
ทำไมอ่ะ
มันยังไม่ตาย
ไม่โอ้โห
ข้าวโพดอะนะ
พี่มัด
อืม
โอ้โห
อันนี้แนะนำเลยค่ะ เดี๋ยวให้น้องตั้มชิมอันนี้
อ่า
ลูกค้าอ่ะเดี๋ยวกล้องกล้องซูมกล้องซูม
เฮ้ยคุณตั้ม คุณตั้มกินไม่ได้
อ๋อคุณตั้มทานไม่ได้นะคะ
ทะเล พวกนี้
กล้องซูมหน่อยกล้องซูมหน่อย
กล้องซูมค่ะซูมเราเราจะ
จะบอกว่า
นี่มีทั้งอะไรมั่งมี
ทานนะคะ
อันนี้คือลูกค้าค่ะ
กุ้ง
หอย
ข้าวโพดหอย
หอยค่ะหอยหอย
ลูกค้า
ปูม้า
ปูมือ
หอยตัวใหญ่มาก
หอยอ่ะ
หอยใหญ่หอยใหญ่
ขออนุญาตนะคะ
หอยใหญ่จริง
สำหรับลูกค้าที่มาจากทาง
หอยใหญ่จริง
เพจของอีซูซู
พูดถึงสามร้อยเก้าสิบเก้านี่ไม่แพงไม่แพงจริงนะเนี่ยเนี่ยนี่เต็มนะ
ไม่
กินอะไรเขายังไม่ยังอธิบายไม่เสร็จ
ไม่ไหวไง
ไม่ไหว
ดูมันน่ากินจริง
ใช่
จริง
นะคะเด็ดไหมรสชาติเป็นไงรสชาติก่อนรสชาติ
อร่อย
อันนี้อันนี้คือต้อง
จี๊ดจ๊าดมากจะบอก
กินกินเปล่าๆหรือต้องกินกับข้าว
กินเปล่าๆได้เลย
พี่มั
กินเปล่าๆเลยใช่ไหม
อันนี้คือพี่มัดทางร้านคิดค้นเองสูตรนี้
ใช่ค่ะ
เกิดขึ้นเอง
มาก
แซ่บมาก
ไม่ใช่ พ่อควรนี่ออกรถไปกับผม
จริงมากโอ้โห
ไม่ลงต้ม
จุดต้อย
ทักกันแล้ว
ไง
ใช่
พี่มัดฝากร้านอีกทีหนึ่ง
โอเคค่ะสำหรับลูกค้านะคะที่ที่ต้องการธรรมชาตินะคะเสนาคาเฟ่ที่นี่บ้านแพนยินดีต้อนรับนะคะ
ค่ะ ชื่อเต็มๆคือเสนาคาเฟ่ที่นี่บ้านแพนนะคะ
ก็คือชื่อก็
บอก
บ่งบอกแล้วว่าเป็น
อ่า
คาเฟ่
ว่าที่นี่เลยที่
จะบอกว่าเป็นดินแดนสวรรค์ของที่นี่
ถ้านึกถึงอยุธยามาเสนา
ต้องมาที่นี่บ้าน
ที่นี่บ้านแพน
อามจะบอกว่าตั้งแต่เดินเข้ามาพนักงานสุภาพมาก
ครับ
สำหรับวันนี้พวกเราต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
Keep challenging for more, freedom to explore, 'cause I got it all.
Keep challenging the world, freedom to explore, 'cause I got it all.
จุดหมายใหม่ ท้าทายได้ไม่สิ้นสุด Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก
ชีวิตนี้ยอมให้ใครแซงไม่ได้ All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X
ความสำเร็จไม่มี pattern
Running in the full force, running free on my own course, breaking through the remorse, ready to go, no matter what they say. I'm rising every step of the way.
เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
All new Isuzu Mu X. Originality redefined.
I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name.